สวัสดีค่ะ มังงะเรื่อง Who Are You ตอนที่ 5 ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณเพจผู้แปลกีวีมังงะสบายๆ และสำหรับคนที่อยากเข้าไปอ่านเรื่องนี้เอง สามารถติดตามอ่านได้ที่เพจผู้แปลนะคะ
เรื่องบาดหมางของพวกคุณ ผมไม่สนใจหรอกนะ แต่ถ้าหากว่าใครที่มาทำร้ายลูกชายผม ผมจะไม่ปล่อยไปแน่นอน
ขอโทษด้วยนะซีเฉิง เมื่อกี้ฉันใจร้อนไปหน่อย คุณ เมื่อกี้แม่ไม่ได้ตั้งใจนะลูก อย่าโกรธแม่เลยนะ โอเคไหม ไม่
ในเมื่อตอนนี้เขาไม่อยากเห็นหน้าเธอ งั้นเธอก็กลับไปก่อนเถอะ
ซีเฉิง ฉันเป็นแม่แท้ๆ แต่คุณกลับไล่ฉันให้กลับไปเนี่ยนะ ถ้างั้นโม่หนิงซีก็ไม่ควรอยู่ที่นี่ด้วยหรือเปล่า
สนใจแต่เรื่องของตัวเองเถอะ เรื่องอื่นไม่ต้องยุ่ง ไปส่งคุณส่งด้วยนะ ครับผม
ซีเฉิง งั้นฉันกลับก่อนนะ เดี๋ยวรอให้คุณอารมณ์ดีขึ้นมาก่อน แล้วฉันจะมาเยี่ยมเขาอีกที ในที่สุดผู้หญิงใจร้ายคนนั้นก็กลับไปสักที คุณลุงเท่สุดๆไปเลยอะ ชื่อคุณอาการเพิ่งจะดีขึ้นนะ เพราะงั้นก็อย่าเดินไปไหนมาไหนแบบนี้เข้าใจไหมลูก
ชื่อคุณสนิทกับคนยากมาก หรือว่าฉันจะให้เธอมาช่วยดูแลชื่อคุณต่อดีนะ
แม่คะ ใกล้จะได้เวลาแข่งของหนูแล้วนะคะ แย่แล้ว ทำไมฉันถึงได้ลืมเรื่องสำคัญแบบนี้เนี่ย คุณหลี่คะ ฉันต้องไปแล้วล่ะค่ะ
ไปแข่งที่ไหนหรอครับ เดี๋ยวผมไปส่งเอง
โรงละครกลางเมืองค่ะ ขอบคุณค่ะคุณลุง พ่อรีบไปส่งน้องเถอะครับ จะได้ไปแข่งทันเวลา ผมไม่เป็นอะไรแล้ว
เออ เดี๋ยวพ่อให้บอดี้การ์ดมาอยู่เป็นเพื่อนลูกนะ ถ้าเกิดว่ามีเรื่องอะไรก็โทรหาพ่อทันทีเลย เด็กคนนี้กลายเป็นคนเก่งขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ
เหลือเวลาอีกแค่10 นาทีเท่านั้น ไหนจะต้องหาที่จอดรถอีก จอดรถเสร็จก็ต้องวิ่งเข้าฮอต่อ ไม่ทันแน่เลย
เดี๋ยวผมไปส่งเธอที่เวทีเอง คุณอยู่บนรถกับเสี่ยวจัวนะ
ว้าว คุณลุงวิ่งเร็วมากเลยค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง Who Are You ตอนที่ 5 อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ